สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อ เนื่องจากช่วงวาเลนไทน์นะครับ ก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 20 กุมภาพันธ์เป็นวัน deadline แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการ ลืมบอกไปว่าลดให้ 2 ต่อเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมีนาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 3 ของปี เผลอแป๊บๆก็เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกแล้วนะครับ เดือนหน้าก็จะขึ้นเมษายนเดือนแรกของไตรมาสที่ 2 แล้วนะครับ เผลอแป๊บๆเอง มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงน้อยมากๆครับ ได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเกตเรียงตามลำดับครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพฤษภทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้มีดาวมฤตยูกับดาว พฤหัสกุมราศีเกิดลัคนากำเนิดเหมือนเดิมครับ ขออภัยนะเพื่อบางทีผมอาจจะพูดแบบผิดเพี้ยนไปนิดนึงพอดีงับปากไม่ทัน แล้วก็คือผมเป็นภูมิแพ้เนอะแล้วก็ จมูกอาจจะเสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันอากาศยังแบบเขาเรียกว่าเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนสลับไปสลับมามันยังไม่ร้อนจริงจังนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะแบบเป็น ตรงนี้ขึ้นมาต้องขออภัยนะที่นี้แต่รู้ไว้ว่าทำดีที่สุดแล้วครับ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ขณะนี้โคจรอยู่ในราศีมีน ได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดนะครับ ในรอบปีปีละ1เดือนเดือนละ1ครั้ง อุดเนี่ยกับมหาอุดเนี่ยมันแปลว่าสูงส่งก็หมายถึงว่ามีวาสนา มีบารมี มีคนนับหน้าถือตา มีคนให้คนนิยมชมความนิยมชมชอบกับตัวเรา หมายถึงมีเสน่ห์ครับ เพราะอยู่ในเรือนลาภะนะครับ โอ้เสน่ห์นี้ล้นเหลือเลยนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ คือดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาหา มีโชค มีลาภ มีทำอะไรก็ขึ้นนะครับ แต่มีดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้น แล้วดาวศุกร์ดวงนี้ที่เป็นดาวประจำตัวเนี่ยโคจรวิปริตด้วยคำว่าโคจรวิปริตอย่าเพิ่งกลัวคำว่าวิปริตในที่นี้หมายถึงการเดินถอยหลัง หมายถึงไม่ได้เดินปกติครับเลยจึงเรียกว่าเดินวิปริตนะครับ มันหมายความว่าดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรอยู่ในราศีมีนที่ได้ตำแหน่งดีๆอย่างเงี้ยอยู่ ในราศีมีน126วันครับพูดง่ายๆคือ5เดือนเลยนะดาวศุกร์จะโคจรถอยหลังอยู่ในราศีลาภะ5เดือนโชคดีที่อยู่ในเรือนลาภะ คืออย่างนี้ครับ คือผมให้คำตอบได้แล้วว่าทำไมคือดาวศุกร์เนี่ย คือผมเคยเกริ่นไปตั้งแต่ตอนไตรมาสเนาะการพยากรณ์ก่อนต้นปีอีกก็คือปลายปี ที่แล้วนะครับก็คือช่วงธันวาคมผมพยากรณ์เรื่องของไตรมาสแรกไว้แล้วนะครับก็คือ3เดือนแรกอะ ถึงเดือนมีนาคมนี้แหละก็ดาวศุกร์เนี่ยโคจรวิปริตแปลกไปผมก็ได้พูดไปแล้วแต่ทีนี้แต่ตอนนั้นยังไม่ชัวร์ตอนนี้ชัวร์แล้วคือดาวศุกร์เนี่ยเขารอดาวเสาร์เนี่ยมากระทบหรือเรียกว่ากระแทกนี่แหละคือหมายถึงว่าคนเราเดินต่อท้ายกันแล้วคนข้างหลังมัวแต่ก้มหน้าดูมือถือแล้วคนข้างหน้าหยุดคนข้างหลังไม่รู้ไงก็ชนไงนี่แหละคือการกระทบกระแทกกัน จะเกิดผลร้ายครับเพราะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนวินาศของดวงเมืองกับดวงโลกหมายความว่าจะเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่เกิดขึ้นแล้วดาวพระเคราะห์คู่นี้เป็นพระเคราะห์คู่ที่ไม่สมหวังหรือเป็นพระเคราะห์คู่ผิดหวังนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรหลายๆเรื่องที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวค่อยฟังคำพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งในเดือน มีนาคมเป็นต้นไปอะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะผมจะพยากรณ์แบบติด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 กันเลยคือเจาะลึกให้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นดาวย้ายจะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอีกทีหนึ่งว่าจะมีอะไรบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงในปีนี้บ้างซึ่งปีนี้เป็นปีปราบเซียนมากๆเลยปีที่แล้วว่าดาวย้ายเยอะแล้วนะปีนี้ย้ายเยอะแล้วโคจรวิปริตมากกว่าปกติด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยฟังต่อทีนี้ ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้ครับจึงให้เกิดผลเสียและดีด้วยหมายถึงเป็นทุกขลาภนะครับทีนี้เรามาดู ปีนี้โดยภาพรวมถึงต้นถึงกลางปีก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันดับแรกต้นปีเนี่ยคือปีใหม่ใช่ไหมครับคือหมายถึง1มกราคมเป็นตัวเปลี่ยนปีใหม่แต่เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนดวงอะไรเลยแต่มันเป็นการเปลี่ยนแบบเขาเรียกว่าในเชิงอัตลักษณ์หมายความว่า ตัวตนเราอะยึดติดว่าโอเคปีใหม่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆใช่ไหมอยากทำสิ่งใหม่อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ อันเก่าไม่ดีทิ้งไปเริ่มต้นใหม่อะไรทำนองนี้ครับมันคือการเริ่มต้นของความหมายรู้สัญชาตญาณของคนเราเรียกว่าอโลกสัญญานะครับทีนี้ตัวที่เดือนที่2คือตรุษจีนนะครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการเปลี่ยนตรุษจีนหมายถึง4กุมภานะครับเป็นตัวเปลี่ยนตรุษจีนก็คือนักษัตริย์มะเสงนะครับโคจรมา ก็คือ เปลี่ยนจากมะโรงเป็นมะเสงก็จะทำให้เกิดการชงเกิดขึ้นหมายความว่า คนที่เคยชงในปีมะโรงก็จะถูก ยกเลิกก็หมายถึงว่าไม่ชงละในปีนี้แต่คนที่ไม่ชงก็อาจจะชงได้ในปีนี้และร่วมชงด้วยนะครับดังนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งละในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแรกของปีนี้ โดยพื้นดวงนะครับโดยไม่เกี่ยวกับ เดือนแรกต่อไปเดือนที่3คือเดือนมีนาคมนี้กำลังจะเกิดสุริยคราสเกิดขึ้นซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือสุริยคราสครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งครับเพราะว่าโคจรอยู่ในเดือนวินาศเล็งกับภพอรินะครับในดวงเมืองหมายความว่า คือเดือนมีนาคมไม่ได้เกิดคือมันเกิดในผล ทุกคนก็จริงแต่มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่มันจะรุนแรงคือดวงเมืองกับดวงโลกแล้วมันจะกระทบถึงคนทุกคนอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าได้รับผลพลอยได้จาก โดมิโนจากกระทบจากดวงเมืองเพราะมันจะมีการ ยุ่งเกี่ยวกับดวงเมืองก็คือการบริหารประเทศของรัฐบาลครับจะมีเกี่ยวข้องกับรัฐบาลโดยตรงแล้วก็จะมีผลต่อเราทุกคนเพราะเราอยู่เขาเรียกไงการบริหารประเทศอะของเขาแล้วเราอยู่ภายใต้ประเทศนี้ก็ต้องมีผลกระทบถูกไหมดังนั้นเนี่ยเดือนมีนาคมจะได้รับผลกระทบจากรัฐบาลนะครับส่วน เมษายนนะครับเป็นเดือน ปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์นั่นเอง ก็คือแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับสงกรานต์มันจะไปเปลี่ยนเอาตรงคือสงกรานต์จุดหนึ่งคือกาลโยกเปลี่ยนแต่ก็จะไปเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งคือดวงเมืองก็คือวันที่21เมษายนนะครับเป็นตัวเปลี่ยนดวงเมืองก็จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนอีกแล้วแต่ว่าเป็นแนวของ ผลกระทบโดยรวมนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่ดาวตรีเทพย้ายก็คือดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ แล้วก็ดาวเสาร์กับราหูสลับที่กันอันนี้คือย้ายครั้งใหญ่ในรอบไม่รู้กี่ปีเพราะว่า มันบังเอิญมากที่มาย้ายดาว3ดวงใหญ่ๆเนี่ยในเดือนเดียวกันนะครับก็คือเดือนพฤษภานั่นเองเป็นเดือนที่แบบจะเกิดเรื่องราวใหญ่ๆเกิดขึ้นใน บ้านเมืองเราเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เฉพาะดวงเมืองนะไม่เอาดวงโลก ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ดวงโลกก็โกลาหลแน่นอนนะไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันคือลัคนาเมษเหมือนกันนะดวงเมืองกับดวงโลกนะครับทีนี้สุดท้ายคือเดือนมิถุนายนจะเริ่มดีขึ้นหลังจากวันที่2เพราะดาวศุกร์จะโคจรเดินปกติในวันที่2ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแต่จะเริ่มต้นนะเป็นการเริ่มต้นดีขึ้นเดินเป็นตามลำดับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะคือหมายถึงเดินขึ้นบันไดทีละก้าวครับไม่ได้หมายถึงกระโดดข้ามขั้นเนาะดังนั้นเนี่ย ทำใจดีๆเอาไว้ว่าเรื่องราวอาจจะเกิดในต้นปีนี้ถึงกลางปีแต่หลังจากปลายปีจะเริ่มดีขึ้นเป็น step step ไปและดวงเมืองเขาบอกว่าในทางศาสตร์จีนบอกว่า ปีหน้าคือกุมภาพันธ์ ปีหน้าก็คือปี69นะครับก็คือปีมะเมียจะเป็นปีที่เกื้อกูลของปีขานแต่ปีนี้ไม่เกื้อกูลดังนั้นจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่และดาวก็มารุมมาต้มกันด้วยดังนั้นปีนี้ทำใจครับรอปีหน้าทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นบางคนบอกโอ้โหต้องปีหน้าเลยเหรอ มันคือเราต้องปรับตัวครับเราอย่าไปโทษว่าเมื่อไหร่มันจะดีคือมันบอกไม่ได้เพราะ ดวงเมืองกับดวงโลกหรืออะไรพวกเนี้ยครับดวงดาวเคลื่อนย้ายอะไรพวกเนี้ยเราไม่มีอิทธิพล หมายถึงว่าเราไม่มีอิทธิพลที่จะทำให้ดาวเคลื่อนย้ายแต่ดาวเคลื่อนย้ายมีอิทธิพลต่อเราเข้าใจไหมครับเพราะอย่าลืมว่าดาวมันใหญ่มหึมามันจะเคลื่อนตัวอย่างนั้นน่ะแล้วเราจะไปห้ามอะไรมันได้เราเป็นแค่เศษผงธุลีในจักรวาลแล้วดาวใหญ่เบ้อเร่อเตอร์นะครับโลกเรานี่ใหญ่น้อยๆเองนะลองไปเทียบกับดาวเสาร์กับดาวพฤหัสดูสินะครับดาวดวงอื่นๆเหมือนกันใหญ่มากดังนั้นเนี่ยเราไม่มีวันจะไปสู้คัดค้านอะไรได้เลยนะครับตึกละฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกเราเนี่ยยังไม่เท่ากับดวงดาวเนาะดังนั้นเนี่ยไม่เท่าเศษเสี้ยวหนึ่งของดวงจันทร์เลยดังนั้นเนี่ย เราจึงไม่สามารถขยับอะไรดาวได้แล้วก็ไม่สามารถมีอิทธิพลต่อดวงดาวแต่ดวงดาวมีอิทธิพลต่อเรา เท่านั้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องเป็นไปตามดวงดาววิธีแก้ของเราอย่างเดียวเลยที่จะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้ก็คือ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามสถานการณ์และธรรมชาติจักรวาลคือธรรมชาติธรรมชาติคือความที่เราต้องดำรงอยู่นะครับเราต้องอยู่ให้ได้ในสภาวะแวดล้อมทุกอย่างที่มันเป็นเนาะดังนั้นเนี่ยกรุณาทำความเข้าใจแบบนี้อย่ามองตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลแล้ว เราทุกอย่างต้องมาโคจรรอบฉันน่ะมันไม่ใช่ ดังนั้นเราต้องคือเข้าใจอยู่ว่ามันทุกข์ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์แล้วทุกข์อีกเมื่อไหร่มันจะดีผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทุกข์อยู่ได้มันไม่มีวันที่จะดีขึ้นมาเลยสักทีดังนั้นเนี่ยคือมันลุ่มๆดอนๆตลอดเหมือนเป็นเส้นกราฟหัวใจเต้นนะครับหรือแบบชีพจรของเราเวลาแบบ เราป่วยใช่ไหมครับแล้วก็จะแบบเข้า ICU อะไรเงี้ยก็จะมีกราฟหัวใจขึ้นเป็นอย่างนั้นเลย ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับไม่หยุดไม่สิ้นสักทีเมื่อไหร่มันจะขึ้นไปสูงๆสักทีก็ไม่รู้นะครับผมก็เข้าใจพวกคุณอาจจะไม่เข้าใจเพราะตัวผมเองก็เป็นนะครับดังนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าพื้นฐานดวงชะตาเราอะเป็นคนที่ดวงอ่อนดวงไม่แข็งดวงไม่ดีนะครับ แต่โชคดีที่เราไม่มีเพศภัยนั่นแหละแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็กรุณาทำความเข้าใจกับดวงชะตาตัวเองให้มากก่อนแล้วเราจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างพอจะประคับประคองตัวเองเนี่ยให้อยู่รอดปลอดภัยไปได้นะครับโอเคประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เราจะกล่าวถึงทีนี้เรามาดูดาวประจำตัวกันก่อนต่อนะครับคือดาวศุกร์ไปเจอกับดาวราหูจะเป็นเขาโจราระวังภัยเขาโจราระวังภัยเป็นดาวคู่เสียเรียกว่าดาวคู่ศัตรูนะครับศุกร์ราหูเนี่ยหมายความว่าเวลามันเจอกันเป็น คือดาวศุกร์คือความสุขราหูคือความปิดบังคือการหลอกลวงพอมาเจอกันก็คือรักซ้อน รักสามเศร้าและรวมถึงการโดนหลอกเรื่องการเงินครับระวัง call center ระวังการหยิบยืมเงินอย่าไปใครยืมเงินอย่าให้ยืมเงินใครมันจะวุ่นวายกับเรื่องการ โกงกันแล้วอยู่ในเรือลาภะดาวราหูในเรือลาภะนี่แปลว่าโลภโลภมากดาวศุกร์ในเรือลาภะมันจะแปลว่าแค่อยากนะครับหมายความว่า ฉันอยากจะรวยฉันอยากจะมี ทรัพย์สินฉันอยากจะมีเงิน1ล้านจะมีเงิน10ล้านนี่คือความอยากแต่ราหูมันโลภไม่มีวันพอฉันมี10ล้านแล้วฉันจะเอาอีก10ล้านฉันไม่10ล้านแล้วฉันต้องมี100ล้านมี100ล้านแล้วฉันต้องมี1,000ล้านมันคือแบบโลภไปเรื่อยๆแต่ถ้าดาวศุกร์มันแค่อยากคือหมายถึงพอถึงจุดนั้นแล้วมีความสุขแล้วก็จบนะครับอย่างเช่นฉันอยากมีเงินล้านพอถึงล้านหนึ่งจบอ่ะก็คือบรรลุละแต่ราหูไม่ครับ โลภมากจะไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ไม่มีวันพอไม่มีวันพอดังนั้นเนี่ยมันจะหมายถึงความโลภนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าคนพฤษภมีความโลภเป็นนิสัยนะครับแต่หมายถึงว่ามีความอยากเป็นนิสัยแต่ว่ามีดาวราหูมาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะโลภมากกว่าปกติ เพียงแค่1ปีครึ่งนี้เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมก็จะย้ายมาในเดือนกัมมะแล้วก็จะเริ่มโลภน้อยลงแล้วนะครับเพราะผมก็เกิดราศีพฤษภเหมือนกันนะ ทีนี้แต่เราต้องไปดูดาวตำแหน่งราหูก่อนว่าอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนโลภหรือไม่นะครับเราพูดแต่ปากไม่ได้หรอกต้องให้ดวงมันชี้เพราะดวงดาวไม่เคยโกหกคนมีแต่คนเรานี่แหละโกหกกันอย่างเช่นฉันเป็นคนโลภแต่ฉันบอกคนอื่นเป่าประกาศว่าฉันไม่โลภอย่างเงี้ยใครก็พูดได้ถูกปะแต่ว่าในดวงมันไม่โกหกใครไงนั่นแหละดังนั้นเนี่ยดวงดาวมันจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าผิดถูกดูตรงนี้แหละแฉประจานกันไปเลยนะครับแต่ไม่มีใครมาแฉประจานหรอกนะแต่แค่พูดเฉยๆว่า เราจะพูดยังไงก็ได้อะปากแต่ดวงดาวมันคือความจริงนะครับอ่ะทีนี้ระวังเรื่องทรัพย์ระวังเรื่อง ด้วยความโลภจะทำให้ลาภหายเพราะลาวินาศไปสู่เดือนกระดุมพระแปลว่าเงินหมดก้อนใหญ่ มีวันสูญเสียเงินก้อนนะครับเพราะดาวอังคารก็ถอยหลังในเรื่องการเงินด้วยแปลว่าชักหน้าไม่ถึงหลังดังนั้นพึงระวังเก็บตังค์ดีๆนะครับ ต้องมีสำรองไว้แล้วนะคนที่มีหนี้สินก็ยากหน่อยนะเด็กโตยากเลยแหละเดี๋ยวต้องจ่ายหนี้เดี๋ยวต้องกินแล้วยังไหนเงินจะไม่ได้มาอีกก็เป็นหนี้ซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยครับระวังเขาเรียกว่าหนี้โปะหนี้รอบตัวไปหมดนะครับระวัง อย่ามีหนี้เพิ่มจำไว้นะครับอย่ามีหนี้เพิ่มความอยากเราอะลดลงไปหน่อยเพราะว่าคืออยากได้ถ้ามีเงินแต่ถ้าไม่มีเงินอย่าไปอยากมากเกินไปอย่าไปอยากเกินตัวนะครับเพราะว่าการอยากเกินตัวแล้วดูเศรษฐกิจสมัยนี้สิผมเคยพูดหลายครั้งแล้วพูดจนปากจะฉีกถึงหูอยู่ว่า คือไม่ได้ว่าใครนะแต่หมายถึงว่าปากจะฉีกถึงหูแล้วเนี่ยผมพูดบ่อยมากว่า ปีหน้าธาตุไฟนะคือนู่นผมพูดมาตั้ง 2-3 ปีที่แล้วอะระวังนะฮวงจุ้ยจะเปลี่ยนธาตุไฟนะปีที่แล้วนะคือปีมะโรงอะมะโรงเนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะธาตุไฟนะ67นะระวังธาตุไฟนะจะมามันจะลำบากนะนู่นนี่นั่นแล้วจะลำบากไปต่อ20ปีนะครับใครที่มีอายุอยู่ในช่วงนี้20ปีเนี้ย ยังไม่จากโลกนี้ไปเนี่ยคุณต้องรับผลนี้ครับหมายความว่ากินอยู่ลำบากแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องลำบากทุกคนมันอยู่ที่ว่าใครเข้าใจสถานการณ์ใครปรับตัวตามสถานการณ์ได้นะครับอย่าคิดว่าหมอดูที่ดูแล้วจะไม่คือจะโชคดีกว่าชาวบ้านนะไม่ครับมันอยู่ที่ดวงชะตาด้วยว่ามันกระทบแบบไหนเพราะบางอย่างมันฝืนมากเกินไปมันก็ฝืนไม่ได้เพราะคนเราอ่ะมันเปลี่ยนได้แต่มันเปลี่ยนแบบเป็นหน้ามือเป็นหลังมือไม่ได้จะเปลี่ยนจากความเป็นตัวเราแบบเคยที่เป็นมามันก็ไม่ได้อะถูกป่ะครับมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแต่เปลี่ยนได้ก็โอเคเปลี่ยนไม่ได้ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวังตรงนี้ไว้ด้วยต้องรู้จักตัวเองให้มาก ทีนี้ หมายถึงผ่านดวงชะตานี่แหละดูเยอะๆดังนั้นฟังเยอะๆอย่ามัวแต่ดูแต่ว่าดีไม่ดีพอโลกใบนี้ต่อจากนี้ไปอะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนับไปเลยนะ20ปีเนี่ยชีวิตลำบากมากยากเข็ญมากมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นยุคโลกร้อนครับ เราแบบทุกอย่างมันหายากอะขนาดอาหารการกินจะเริ่มยากขึ้นมากขึ้นเลยครับรับรองว่าอาหารเต็มตัวถีบตัวสูงขึ้นมากๆเลย เพราะว่าโลกร้อนเนี่ยทำอะไรมันก็ลำบากแล้วนะ อันนี้พูดไว้ก่อนพลังงานก็จะสูงเพราะว่าเริ่มใช้ฟอสซิลไปหมดแล้วนะครับถ้าไม่มีไฟฟ้ามาทดแทนหมายถึงพวกพลังงานไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ยถ้ายังมาไม่ทันเนี่ยก็จะขาดแคลนนะ ทีนี้การงานต่อไปเรามาดูกันต่อที่ดาวอาทิตย์นะครับเข้าสู่ราศี มีนในเดือนมีนาคมนะครับดวงแรกวันที่14มีนาคม68อาทิตย์ไปเจอดาว2ดวงในเรือนลาภะก็ดีเพราะว่ามันเป็นพันธุลาภะพันธุลาภะได้ลาภจากอสังหาและครอบครัวหมายถึงว่ากองสี จะได้อะไรบางอย่างผลประโยชน์แต่มีคู่ศัตรูเกิดขึ้นแปลว่า ระมัดระวังเรื่องของชื่อเสียงเครดิตหมายว่าอันนี้หมายว่าถ้าได้ลาภจากอสังหาก็คือขายบ้าน แต่มันจะมีชื่อเสียงมีปัญหาตามมาแล้วอาทิตย์ราหูคือสุริยคราสดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังวันที่29มีนาครับมันจะเกิดสุริยคราสเกิดขึ้นอาทิตย์กับดาวราหูดับกันสนิทองศานะครับทำให้ระวังเรื่องชื่อเสียงระวังเรื่องเครดิตจะมีปัญหานะครับ อาทิตย์เจอกับดาวศุกร์ก็ดีอยู่มันมีด้านดีด้านเสียนะอย่าว่ามีแต่ด้านร้ายนะด้านดีก็มีนะครับหมายถึงว่าหมุนเวียนเงินดีมีทรัพย์ต่อเนื่องแต่ก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะแบบข้อตำหนิติติงมาแล้วเกิดผลเสียกับกลายเป็นลุกลามใหญ่โตได้ในอนาคตก็ต้องระวังอย่าไปขยายความมันอย่าไปเอาเรื่องมันมากอย่าไปยุ่งกับมันมากบางคนเนี่ยโกรธปุ๊บเนี่ยต้องเอาเรื่องให้ได้นะเป็นคนไม่ยอมคนไงนะครับ ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้มันจะทำให้ลุกลามใหญ่โตเสียชื่อเสียงเสียเครดิตได้นะครับ ระวังอีโก้มากๆใครมาหยามฉันไม่ได้อย่างเงี้ยวุ่นวายโวยวายไปหมดอย่างเงี้ยจะเกิดเรื่องนะครับ ทีนี้ดาวพุธเข้าสู่ราศีกุมวันที่16มีนาคม68ดวงที่2พักองศา พักหมายถึงถอยหลังจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม ถอยหลังกลับไปแก้ไขอดีต ที่เคยผ่านมาแล้วแปลว่ามันยังไม่สำเร็จหรืออาจจะยังมีปัญหาคาราคาซัง กลับไปแก้ พุธกับเสาร์เป็นวางโครงการระยะยาวเพราะดาวเสาร์มันเดินช้าแปลว่าวางโครงการระยะยาวแต่ว่าดี ดาวเสาร์คือดาวแห่งความ เขาเรียกว่าวางแผนส่วนดาวพุธเป็นดาวแห่งสติก็แปลว่าวางแผนอย่างรอบคอบทุกอย่างจะดีกัมมะแปลว่าการกระทำวางแผนทุกอย่างก่อนทำมันก็จะดีทั้งหมดดาวเกตดวงสุดท้ายโคจรเข้ามาในราศีสิงห์28มีนาคม68เล็งดาว2ดวงนี้ก็จะทำให้บ้านกับที่ทำงานเนี่ยมีความวุ่นวายมีความไปไปมามาระหว่างบ้านกับที่ทำงานดังนั้นเนี่ยให้เดินทางไกลเป็นตัวแก้จะได้ลดปัญหาไม่ใช่ไม่มีปัญหานะครับแต่ปัญหาจะน้อยแต่ถ้าเผื่ออยู่กับที่วุ่นวายมากมายปัญหาที่เข้ามา2 3 4 5วุ่นวายไปหมดดังนั้นเดินทางก็จะเป็นตัวแก้และความกดดันก็จะเกิดขึ้นในระหว่างบ้านกับที่ทำงานมีความเครียดเยอะเพราะดาวเสาร์เข้าเกณฑ์ลัคนานั่นเองแต่ข้อดีของดาวเสาร์เนี้ยจะปรากฏในภายหลังแปลว่าถ้าเราวางแผนดีๆครับความมั่นคงจะเกิดขึ้นแก่เกณฑ์ลัคนาของเราแปลว่า งานตัว งานขอโทษครับ ตัวตนงานบ้านคืออสังหาครอบครัวจะดีแล้วก็คู่ครองก็จะดีมั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเราให้ได้จากดาวเสาร์ให้คุณภายหลังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ